ม้าทั้ง 5 ตัว ขับเคลื่อนม้า 5 ตัวให้เต็มที่ 1 ศรัทธา เราต้องพยายามมีศรัทธา ในทีมเราศรัทธาตัวเราเองในสิ่งที่ทำ 2 คือวิริยะ ความภาคเพียรเราต้องมีความเพียรพยายามมาก เราต้องเรียนรู้ เราต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ศึกษาตัวเอง ข้อบกพร่องตัวเอง แล้วก็ ข้อผิดพลาดของตัวเองเพื่อจะปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้นในขณะเดียวกันต้องศึกษาคู่แข่งขัน เพราะทุกวันเราต้องเรียนรู้เห็นไหม ต้องดูตัวเองนะต้องไปดูวิดีโอตัวเองดูเทปตัวเองว่าเราเล่นเป็นยังไงต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะต้องศึกษาคู่ต่อสู้ ว่าคู่ต่อสู้เขาเล่นยังไง เราจะแก้ไขยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนี่คือวิริยะคือความเพียรต้องทำมาก อันที่สามคือต้องมีสติ มีสติให้รู้ว่าตัวเราเป็นใครเมื่อวานเนี่ยจะมีสติหลุดบ้างเสียอกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องใหญ่นะไม่ต้องไปตกใจมากนะมีสติรู้ว่าตอนนี้เราเป็นใครเรากำลังทำอะไร เรากำลังจะเดินไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ เวลาทำงานให้มีสมาธิอย่าวอกแวกนะเวลาซ้อมเรามีไม่มาก เวลาแข่งขันเราก็มีสมาธิ concentrate กับสิ่งที่เราจะทำนะสุดท้าย experience ประสบการณ์ที่เราได้รับการเรียนรู้เนี่ยมันคือปัญญา ปัญญามันจะเกิดขึ้นนะกับพวกเราทุกคน เข้าใจไหมเราขับเคลื่อนด้วยม้า 5 ตัว อินทรีย์5พละ 5 ขับเคลื่อนมันให้เต็มที่นะแล้วมันจะช่วยเราได้เยอะ ไม่มีอะไรหรอกช่วยเราได้มากกว่านี้ ไม่มีจริงๆ มันอาจจะมีม้าตัวใดตัวหนึ่ง ลดกำลังลงไป เช่นศรัทธาน้อยลงนะหรือว่าวิริยะน้อยลง เพราะว่ามันแพ้ไง เพราะสติมันน้อยลงแล้วเราก็เสียใจไม่มีสติสมาธิไม่มีทุกอย่างมันน้อยลงไปได้ แต่ ไอ้ม้าบางตัวเนี่ยมันลดลงไปแต่มันต้องใช้ม้าอีกตัวหนึ่งมันขับเคลื่อนไป เช่น ความเพียร ความวิริยะความเพียรเนี่ยนะเหมือนสมัยอดีตเนี่ยบางคนเนี่ยเพียรแบบ เพียรจนตัวตาย ความพยายามพยายามในตัวตาย ความเพียรมันขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวศรัทธามันจะมาเรื่อยๆตามมา มีสติตามมาเข้าใจป่ะนะแต่ถ้าเรามีสติมาก่อนเนี่ยมันจะขับเคลื่อนตัวอื่นตามมาด้วยณตอนนี้ปัญญาเราอาจจะน้อย ปัญญาอาจจะน้อยคือเรายังไม่เก่งและความสำเร็จยังไม่เกิดถูกไหม สมาธิเราอาจจะสั้นเราอาจจะทำได้ไม่ดี แต่ถ้าเรามีสติเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะสติเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะความเพียรเราไม่เห็นหรอกแต่เราเพียรพยายาม เราพยายามที่จะเอาชนะตัวเองพยายามที่จะแก้ไขและพยายามที่เอาชนะคู่แข่งขันอันนี้สำคัญขอให้จำไว้ เดี๋ยวศรัทธามันจะค่อยๆมาทีละนิดนะมีอยู่ 5 ตัวนี้แหละ จะช่วยเราได้โอเคนะครับ
จับข้างบนมือ จับไว้
มันจะทิ้งแฟนบ่ ไม่แฟน
<laughs>
ก็เป็นการฝึกซ้อมที่ดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคน แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้สตาฟโค้ชทุกคนและก็นักกีฬาเขาก็ได้ศึกษา ข้อมูลของตัวเองนะครับว่าเราเล่นเป็นยังไงอะไรที่เราสำเร็จอะไรที่เรายังทำไม่ได้นะเขาก็ทำงานร่วมกันสตาฟโค้ชก็ทำงานกันดึก เช้านี้เราก็มาฝึกซ้อมเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเตรียมแข่งกับตุรกีนะครับ เขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีจุดแข็งค่อนข้างจะเยอะเราคิดว่าเราก็จะพยายามปรับตัวผู้เล่นให้เหมาะสมนะครับตอนนี้นักกีฬาของเราส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีนะครับคนที่มีอาการบาดเจ็บก็ฟื้นฟูแล้วก็ฟื้นตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมยังเชื่อมั่นว่านักกีฬาของเรายังมีสเปซยังมีพื้นที่ในเรื่องของการพัฒนาในการที่จะก้าวเดินไปสู่ ในระดับ world level โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆของเราเมื่อวานนี้เราก็ได้ confidence ได้ความเชื่อมั่นหลายคน สิ่งนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษาเอาไว้นะครับแล้วก็นักกีฬา senior ของเรา บางคนเนี่ยก็เริ่มจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะก็อยู่ที่ทีมเวิร์กนะวันนี้เราก็ทำทีมเวิร์กในการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดีนะครับเรื่องตำแหน่งการเล่นและก็การใช้ตัวผู้เล่นเราก็จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เหมาะสมวันนี้ก็คิดว่าทุกคนเต็มที่นะทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่เราก็อยากจะแสดงศักยภาพของเราใน character ของทีมของเราให้มากที่สุดนะครับรูปแบบในการเล่นของเรานะครับ